มาสวัสดีครับผมมาคันนี้นะครับ ลูกค้าเข้ามาด้วยกันนะครับ <coughs> วิ่งความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่รอบฟาดค้างอยู่ที่ 3,000 รอบนะครับนะก็ตรวจเช็คแล้วเครื่องจับนู่นนี่นั่นวิ่ง test นะครับ มีอาการดังที่ลูกค้าแจ้งนะครับนะ แต่เกียร์ไม่มีปัญหาครับ เครื่องยนต์ปกติครับนะ ส่วนที่เป็นที่มีปัญหาหลักเลยคืออะไรนี่ครับผม นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับ ไม่มีรูอากาศหายใจอะครับนะ พอไม่มีรูอากาศหายใจรอบก็ต้องเร่งหนักนะครับ เพื่อให้ได้ความเร็วที่คงที่นะครับนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะกรองแอร์กรองอากาศเนี่ย10,000โล20,000โลเต็มที่ครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นกรองเดิมศูนย์จะเป็นแบบกรองเปียกนะครับ เป็นกรองเปียกคือไม่แนะนำให้เป่านะครับนี่ใช้จนกรอบหมดแล้วนะครับนะ รถมันก็เลยรอบค้างนะครับ รอบสูงนะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับ กลายเป็นอาการเร่งอืดเร่งตื้อรอบค้างนะครับนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม10,000 20,000โลก็เปลี่ยนได้นะครับสำหรับกรองแท้ ไม่ว่าจะเป็นกรองแท้กรองเทียบนะครับ ที่ท่านเอามาหาใส่กันก็เต็มที่เลย ไม่เกิน 20,000 โลครับ ไปหมดแล้วครับนะไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันไปแล้ว นะครับ